วันอาทิตย์สมโพธปัสกายอนบทที่20ข้อที่1ถึง9เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ขณะที่อย่างมืดมารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหาก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้วนางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรกับสิทธ์อีกคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรักบอกว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้วพวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหนเปตโตรกับสิทธคนนั้นจึงออกไปมุ่งไปยังพระคูหาทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกันแต่สิทธคนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปตโตรจึงมาถึงพระคูหาก่อนเขาก้มลงมองเห็นผ้าพ,พันพระศพวางอยู่บนพื้นแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีโมนเปโตรซึ่งตามไปติดติดก็มาถึงเข้าไปในพระคูหาและเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้นรวมทั้งผ้าพันพระเศียรซึ่งไม่ได้วางอยู่กับผ้าพันพระศพแต่ภาพแยกวางไว้อีกที่หนึ่งสิบคนที่มาถึงพระคูหาก่อนก็เข้าไปข้างในด้วยเขาเห็นและมีความเชื่อเขาทั้งสองคนยังไม่เข้าใจพระคำภีที่ว่า พระองค์ต้องทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายสามบทเพลงรักมารีมักดาลาลุกขึ้นตอนกลางคืนมุ่งเดินหน้าสู่เนินโกลโกทาแสวงหาผู้เป็นที่รักแต่ไม่อาจพบเจอพระคูหาว่างเปล่านำสู่บทสรุปที่เจ็บปวดพระศพถูกขโมย เธอออกตามหาทุกหนแห่งในป่าช้าที่มืดมิดในใจกลางเมืองที่อันตรายเธอถามทุกผู้คนสาวกทูตสวรรค์และคนสวนนางพร่ำวิงวอนอย่างสิ้นหวังเขานำพระองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระครูหาฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหนเธอจึงกลับเป็นความรักที่แสวงหา เพลงรักบทแรกมารีมักดาลาเหนื่อยอ่อนและหมดหวังจากการตามหาเธอร่ำไห้อยู่หน้าพระครูหาขณะทูตสวรรค์ปรากฏและถามเธอหญิงเอย๋ยร้องไห้ทำไมมีเพียงคำตอบเดียวที่อยู่ในหัวใจเขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระครูหาฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหนและเธอก็ร้องไห้อีก ความหวาดกลัวอยู่ในหัวใจของทุกผู้คนเมื่อพบทูตสวรรค์แต่ไม่เป็นเช่นนั้นสำหรับมารีมักดาลาหัวใจของเธอบรรจุความโศกเศร้าเต็มล้นจนไม่มีที่ว่างสำหรับความหวาดกลัวหรืออารมณ์อื่นใดคํำปลอบโยนของทูตสวรรค์ดูจะไร้ผลมิอาจทำให้น้ำตาเธอเหือดแห้งเธอจึงเป็นความรัก ที่ร่ำไห้เพลงรักบทใหม่มารีมักดาลายืนร้องไห้อยู่นอกพระครูหาแม้มีทูตสวรรค์เป็นเพื่อนมีอีกเสียงหนึ่งร้องถามเธอด้วยความห่วงใยนางเอย๋ยร้องไห้ทำไมกำลังแสวงหาใครเธอเห็นพระองค์แต่จำไม่ได้คิดว่าเป็นคนสวนพระองตรัดเรียกเธอมารี เธอหันกลับไปและร้องเรียกรับบีพระอาจารย์พระอาจารย์ผู้นี้เคยตรัสเราเป็นชุมพาบาลที่ดีเรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเราเราเรียกชื่อของเขาและเขาก็จำเสียงเราได้มารีจำพระพักพระองค์ไม่ได้แต่จำเสียงของคนที่เธอรักได้เธอโผลเข้ากอดพระบาท น้ำตาแห่งความเศร้าได้ถูกแปลเปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความสุขเพลงรักบทสุดท้ายจึงเริ่มขึ้นและจบลงในความสุขยินดีของหัวใจ